สวัสดีค่ะทุกๆคน วัดหลวงพ่อโสธรวนารามค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของวัดนะคะ ทุกๆคนจะเป็นตลาดค่ะเห็นไหมคะ ฝั่งโน้นเป็นวัดหลวงพ่อโสธรข้ามถนนมาฝั่งนี้ก็เป็นตลาดค่ะ ตลาดหน้าวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ ทุกๆคนมีของขายมากมายเลยค่ะ ที่เห็นกันขาย เยอะๆก็รู้สึกจะเป็นขนมจากทุกคน ขนมจากนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตลาดด้านหน้าของวัดหลวงพ่อโสธร พาทุกๆคนมาเดิน ชมตลาดนะคะ อยู่คนละฟากฝั่ง กับวัดค่ะ ด้านโน้นเป็นวัดหลวงพ่อโสธรด้านนี้เป็นตลาดด้านหน้าของวัดหลวงพ่อโสธร พาทุกๆคนมาเดินชมค่ะ มีของขายของฝากมากมายเลย หลายสิบปีก่อนแอดมินเคยมานะคะทุกๆคน คนจะเยอะหนาแน่นกว่านี้มากเลยช่วงนี้คนก็มี แต่ก็บางตา ไปมากเลยค่ะ เทียบกับ10 กว่าปีก่อนที่แอดมินเคยมา คือแตกต่างเลยค่ะ ปัจจุบันนี้รู้สึกคนน้อย แต่ก็ยังมีค่ะ ปลาเค็ม มากราบไหว้หลวงพ่อโสธร แล้วก็แวะเดินตลาด ชมโน่นนี่นั่นให้ทุกๆคนได้ชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ทุกๆคน คลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะไว้คลิปหน้าเจอกันสวัสดีค่ะ